สวัสดีครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ชุดนี้จะเป็นพระสมเด็จส่วนใหญ่นะครับ มีเหรียญอยู่องค์เดียวนะครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นพระสมเด็จ ขออนุญาตซูมนะครับ จะเป็นพระสมเด็จกู่วัดหลักสี่นะครับ นี่นะครับก็ว่า ด้านด้านหลังจะเป็นยันนะ ด้านข้างจะเป็นยันอู่นะครับ แล้วด้านหลังจะมีตัวเลขนะฮะ จะเป็นเลขสี่นะครับ หมายถึงวัดหลักสี่นะครับ ตรงนี้ก็สภาพพอใช้ได้นะครับ สร้างมาแล้วปี สองพันห้าร้อย นะครับ เกจิอาจารย์ยุคนั้นปลุกเสกนะครับโอ้โหขออนุญาตนะมีแมงนะ นี่ครับ ก็ว่า หลวงพ่อเงินหลวงพ่อรุ่งปลุกเสกนะครับอันนี้ก็มีรอยกระเทาะตรงนี้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่ฮะ ข้างอุนะครับ ด้านหลังจะเป็นนี่ฮะ ปั๊มตัวเลขไทยว่าจะเป็นเลขสี่นะครับ อันนี้ก็ฝากกุไว้นะครับหลวงกุนะครับขออนุญาตนะ <laughs> พี่พูดผิดนะ หลวงกุนะครับ อันนี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับ ครับ องค์ต่อมานี้เป็น เป็นพิมพ์พระประธานนะฮะ อันนี้เป็นเป็นพระกุเหมือนกันนะครับเป็นพระกุ วัดขุนอินทร์ทรงประมูลนะครับ นี่ครับ มีเส้นพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราลงใหม่นะฮะ นี่ครับ เนื้อหานี่สมเด็จเลยนะครับ นี่ องค์นี้เปิดตามสภาพนะครับก็ สามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ต่อมานี่ก็เป็น เป็นกุเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ กุวัดดักขนนนะครับ ชัยนาทนะครับอันนี้หลวง หลวงพ่ออยู่วัดดักขนนสร้างไว้นะครับ นี่ก็พระหลวงกุเหมือนกันนะครับ ยังมีคราบกุบางๆนะครับ ลงแล้วมันไม่ค่อยจะชัดนะ นี่ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ นี่ไง เพราะว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาร่วมปลุกเสกนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ สองร้อยนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับอาจจะมีบิ่นตรงนี้หน่อยนะ องค์ต่อมานะครับ จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานคู่นะครับ ของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ พิมพ์ฐานคู่นะครับ จะดูด้านหลังนะครับ จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ <laughs> พอดีแม่บ้านใส่บาตรกันครับ ใส่เสร็จก็ พูดคุยกันนะครับ <laughs> สนุกเขาละ ใส่บาตรตอนเช้านะครับพระมาบิน ผ่านหน้าบ้านนะฮะ ฐานคู่องค์นี้นะครับของหลวงพ่อสุพจน์นะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้เปิดไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่ที่เป็นพิมพ์ทรงวัดเกศชัยโยนะครับ นี่เนื้อหาเก่งเลยนะครับ นี่ นี่พิมพ์กี่ชั้นเนี่ย เจ็ดชั้นนะครับ นี่ฮะ เนื้อแก่งหนึกนุ่มเลยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้จะน่าจะเป็นนอกพิมพ์เหมือนกันนะครับ สร้างไว้มาน่าจะสันนิษฐานว่าจะสร้างมาเรื่อยๆนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องใหม่นะครับ นี่ องค์นี้ผมเอาเพราะว่า มีหลายพิมพ์นะครับแบบนี้นะ สามร้อยบาทนะครับ ครับเผื่อเพื่อนๆพอไปเล่นหาได้นะครับ เจ็ดชั้นนะครับสามร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานี่ครับในนี้พิมพ์ทรงเหมือนหลวงปู่หินนะครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอีกทีนะ นี่แต่เป็นเนื้อหาพระแท้นะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้หลวงปู่หินมีนะครับเดี๋ยวผมไปรู้ว่าใช่หรือเปล่านะ อันนี้เสียดายนะครับมีกระเทาะหลุดไปตรงมุมนี้นะ เป็นเนื้อหาพระแท้นะครับ นี่ครับ ต้องไปเช็คดูอีกทีว่าใช่หรือเปล่านะฮะอันนี้ยังไม่มีราคานะครับ นี่ผมจับแล้วก็ไม่ค่อยจะซูมนะ นี่ฮะ มือสั่นแล้ว ครับ ถ้าเปิดก็ตอนนี้นะฮะนะนะ หน้าโพสต์เนี่ยนะครับเอาสองร้อยก็แล้วกันนะฮะแต่ยังไม่ยังไม่รู้ละ ว่าใช่หลวงปู่หินว่าแต่ว่าพิมพ์ซูมแบบนี้มีนะครับ เดี๋ยวไปเช็คอีกทีนะว่าว่าใช่หรือเปล่านะ องค์ต่อมานี้เป็น เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ฮะเนื้อหาพระแท้นะครับ นี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวยังต้องหาข้อมูลอีกทีนะ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับไม่ไม่ทราบที่นะ นี่ครับเนื้อหานี่ เก่านะครับ มีขี้ยุงด้วยนะฮะ นี่ฮะ องค์สุดท้ายนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นทะเลซุงนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับวัดจ้างให้นะครับอันนี้น่าจะเป็น พิมพ์กลางนะครับจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็สภาพมี สนิมเขียวเลยนะคอยโอ้โหไม่พระ กล้องมัน กระโดดนะครับ เดี๋ยวมันจะลงกล้องให้นะครับ นี่นะครับ เก่าได้เยอะเลยนะ อันนี้บล็อกแตกเลยนะครับนี่ฮะ ตรงหน้านี่นะฮะ บนทะเลซุงนะครับ พระนิรันตรายนะครับ เดินทางนี่ ของหลวงปู่ทวดนี่ว่าคาดแคล้วดีนะ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ เอาห้าร้อยบาทนะครับพระเหรียญสภาพ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ครับ